นะครับสำหรับกาแฟตัวใหม่ของเรานะครับมีสารสกัดไฮไลท์เลยคืออินทผลัม อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชมงคลของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับหลังออกบวชออกละหมาดเนี่ยสิ่งแรกอาหารแรกเขารับประทานคืออินทผลัมเพราะมันมีสารอาหารสูงนะครับมันช่วยอิ่มท้องมันสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลได้นะครับแล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรไทยนะครับเราเรียกว่าสมอพิเภกซึ่งเราไม่ได้เอาสมอพิเภกเนี่ยมาตำบดแล้วมาใส่ในกาแฟไม่ใช่นะครับคือทางที่สหรัฐเนี่ยเขาเห็นว่าไอ้สมุนไพรตัวเนี้ยนะครับมันเป็นพิเศษก็เลยนำไปที่สหรัฐแล้วก็ไปสกัดออกมานะครับได้สารที่มีชื่อว่าอายูริกนะครับข้างบนสุดนะครับอายูริกเนี่ย อายูริกนะครับ เป็นสารอาหารที่สามารถ ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเกาต์ได้โรคเกาต์เกิดจากอะไรครับมีใครตอบได้บ้าง โรคเกาต์เกิดจากกรดยูริกนะครับกรดยูริกในเลือดมันสูงทำให้เกิดเป็นโรคเกาต์นะครับสารอาหารตัวนี้สามารถไปลดกรดยูริกในเลือดได้ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยเมื่อรับประทานอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีโอกาสดีขึ้นจากโรคเกาต์ได้สามารถไปดูแลระบบข้อต่อไม่ให้เกิดมาเจ็บป่วยได้นะครับต่อมามีสารสกัดจากอะโวคาโดและถั่วเหลืองเอามาผสมกันนะครับสารสกัดจากอะโวคาโดและถั่วเหลืองเนี่ยนะครับ เป็นสารสกัดใหม่นะครับที่ทางการแพทย์เนี่ยนะครับยอมรับว่ามีส่วนช่วยในการดูแลกระดูกและก็ข้อต่อนะครับต่อมาคือขมิ้นชันนะครับขมิ้นชันเนี่ยก็ไม่นำขมิ้นชันมาสับบดใส่กาแฟไม่ใช่เอาไปสกัดก่อนจากที่เมืองนอกนะครับแล้วก็เอาไปสกัดสารคูคูมินอยด์มานะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ค้นพบในขมิ้นชันนะครับมันช่วยต้านการอักเสบนะครับแล้วก็ ลดการปวดนะครับแก้ปวดและลดอาการข้ออักเสบเป็นต้นสังเกตไหมว่าสารอาหารที่อยู่ในกาแฟตัวใหม่ของเราเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการดูแลข้อต่อและกระดูกหมดเลยนะครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์กาแฟครับบนโลกใบนี้มีเมล็ดพันธุ์กาแฟอยู่2สายพันธุ์ด้วยกันก็คือโรบัสต้าและอาราบิก้าตัวปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นโรบัสต้านะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยเป็นอาราบิก้า 100% รสชาตินะครับข้อต่างคืออาราบิก้าเนี่ยมันจะมีความเข้มของกาแฟมากกว่านะครับแล้วก็ต่อมามีสารสกัดจาก superfood นะครับเป็นราชันเลยเป็นเบอร์รี่เกรดพรีเมียมมีโกจิเบอร์รี่อาซาอิเบอร์รี่มากิเบอร์รี่นะครับซึ่งมันจะมีลูตีนลูตีนก็คือบำรุงสายตาเป็นสารต้านเป็น anti-aging ด้วยนะครับชะลอวัยด้วยนะครับดื่มกาแฟแล้วก็ทำให้เนี่ยสวยขึ้นนะครับเหมือนกับแม่ของผมข้างหน้านะครับมาเป็น แม่บุญเลี้ยงนะครับพี่ไหมทิพย์นะครับแม่พวงเพชรแม่พาโชว์ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแม่ครับ ผมไม่รู้นะจับไม้จับมือจับไม้จับมือหน่อยครับจับไม้จับผมไม่รู้นะแม่ผมเนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่านะอายุเซลล์เนี่ยนะครับอายุเซลล์ของทั้ง4ท่านเนี่ยผมเชื่อนะ ประมาณ40ต้นๆหรือไม่ก็30ปลายๆผมให้แม่ด้วยนะครับ เพราะแม่ผมเนี่ยมาเจอสารอาหารดีๆเมื่อ8ปีที่แล้วไงอายุเซลล์เนี่ยก็เลยดูสาวลงถูกไหมสาวลงดูสาวลงนะครับไม่ได้สาวขึ้นนะสาวลงเนาะแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีคอลลาเจนจากแครอทเพราะฉะนั้นเนี่ยคอลลาเจนจากแครอทเป็นคอลลาเจนจากพืชนะครับผู้ป่วยมังสวิรัติคนที่เป็นมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์เลยก็สามารถทานได้นะครับนี่คือกาแฟตัวใหม่ของเรานะครับ1ห่อมี15ซองเหมือนกันนะครับครีมนะครับใช้ครีมจากมะพร้าวนะครับครีมจากมะพร้าวเนี่ยไขมันต่ำนะครับแล้วก็ครีมจากมะพร้าวจะมีส่วนช่วยในการไปกระตุ้นการสร้างไขมันดี HDL นะครับแล้วก็ไปดักจับแล้วก็สลายไขมันเลวก็คือ LDL เป็นต้นรสชาติจะกลมกล่อมนะครับแล้วก็กาแฟ1ห่อมี15ซองราคา